ไหมเอาตรงๆแล้วอ่ะ ผม ผมฟาร์มทุกคนผมฟาร์มนะเอาตรงๆอ่ะคือผมฟาร์มนะ คือห้ามบอกว่าผมไม่ฟาร์มนะ เดี๋ยวโทรหายูเป็ดเพื่อนผมก่อนนะขออนุญาต เดี๋ยวผมบอกให้เพื่อนผมเตรียมกันก่อน
ว่าไงน้องชาย
<coughs> หวัดดีครับพี่
หวัดดีครับ
พี่ต้องบอกว่าผมส่งของแล้วนะ ผมไม่มีตังค์แล้ว
พี่บอกแล้ว พี่บอกทุกคนแล้ว
I love you วู้ฮู้ รวยอ่ะ เพื่อนผมส่งของแก๊งแล้วนะ
เย็ด ฮะอะไรเนี่ย
ส่งส่งเงินแก๊งละ
ดี
พี่ส่งมาเท่าไหร่พี่ดับ
ส่งอะไร
ริด หนึ่งสามศูนย์
ส่งอะไร ไม่พี่เป็ดอยู่ไหนอ่ะเขาอยู่ไหนอะเขาอยู่แถวนี้ป่ะเถอะ
เดี๋ยวให้ผมโทรตามมาครับ
ผมโอนไปเมื่อกี้
บอกถถามมาว่าทำอะไรอยู่ครับถ้าเขาเหงาก็มาตกปลาด้วยกันเฮ้ยเดี๋ยวพี่พี่บังหายเลยคิดถึงพี่บังเหรอ
ไม่ไหวละตอนนี้ไม่อยากกดละ ขออนุญาตนะ
ทำทำอะไรครับพี่โย
เฮียเพื่อนผมเอง
อ๋อจบปูนใช่ไหมพี่ชายโอเคครับพี่โอเคครับ เออปะบอสบอกว่าถ้าสมมติว่าไม่ไม่มีอะไรทำมาตกปลานะพี่
เฮ้ย
เฮียตึงอ่ะตึงอ่ะ
ได้ครับพี่ชายเย่ เย่ อย่างรวยอย่างรวยอย่างรวยอ่ะ
ฮัลโหลแม่ทำไมเขาไปตกกันข้างล่าง ตรงนั้นอ่ะเขาจะโดนปลาฉลามแดกวะ
อย่างอย่างรวยอะอย่างรวยอะ
พี่สรุปเป็นแฟนผมไหมเนี่ย
เอาละเอาแกงเรือ
เป็นแฟนเลยเหรอเอาดี
ใช่เป็นไหม พี่ไปตกกับผมไหมตรงนู้น
ได้ ฝั่งโน้นเหรอได้ได้เดี๋ยววิ่งตามไป
ปะ
เพลงเหรอแม่ ผมร้องได้สองเพลง อีเอ๋
เพื่อน
อย่าอย่าปล่อยตรงนี้จะร่วง
ยผมหมุกตุยเป่าคุยก็ว่า
พี่คนเนี้ย เพื่อนผมคนเนี้ยชื่ออาเธอร์คนเนี้ยชื่อ โรเบโตเนี่ยเนี่ย
โอเคครับ
สวัสดีครับ
ส่วนคนที่พูดชื่อดาครับ
สวัสดีครับ
ผมหล่อไหม
เองหลำไรกับเขาเนี่ยฮะ
เฮ้ยหนูก็ผิดเลย
ไปมาเองไปหลำไรกับเขาเนี่ยคนนี้หรือเปล่าขอข้าวเนี่ย
พี่ชื่ออะไร ชื่ออะไร
เอกี่ครับ
มีข้าวไหม
เฮ้ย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 
พี่มีข้าวไหม
เรามีแกเอาปะล่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีแล้ว
โอ
เรามีสองจาน้แกเอาปะ
พี่ขอหน่อยนะขอขอได้ไหมผมขอหน่อย
ขอข้าวในฟาร์มอะจำได้อยู่อะ
ฮะ ผมไม่เคยขอผมเพิ่งมาขอเนี่ย
ใช่ไหม เอาดีเดี๋ยวเราจะถามปู่ยูเป็ดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
เออคือคือแกมีอะไรมาแลก คือแกมีอะไรมาแลกข้าวเรา
มีแต่ใจบอกไป
เฮ้ยแกชี้อะไรอ่ะ
ผมไม่มีผมขอหน่อยผมขอหน่อยนะ
กัดนิ้วขาดเลย
ไปมีแต่ใจให้
นะนะนะ
โอ้
ไม่มีจริงผมขอหน่อยนะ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 
เอออ้อนขนาดนี้แล้วมาไม่ให้ก็เลยนะมาเอ้ย
แกดีอะไรอ่ะอ่ะดีอะไรดีอะไร
แปดเก้าเก้าแปดเก้าเก้าเอามา
แกดีอะไรแปดเก้าเก้า จัดแล้วแกน่ารัก
Thank you very much
thank you ได้
ตามหาแฟนตามหาแฟน
ดับน้อง
<laughs>
เฮ้ยพี่ชื่ออะไร
สวัสดีค่ะพี่พูดมาก
ดับน้อง
พี่ชื่ออะไรไปตกปลากับผมไหม
พี่ จำจำพี่ไม่ได้เหรอ
พี่
เราเป็นแฟนกันตั้งวันหนึ่งเลยนะดับ
หรอ
เอาพี่เป็นแฟนผมเหรอ
ถูกปะ
ปะเป็นแฟนกันต้องมาด้วยกันนะ มีนคนนี้เป็นแฟนผมเอง
เราเลิกกันแล้ว
เอาพี่
ใช่ไหมเราเป็นแฟนกันวันเดียว
เป็นอีกวันไหมพี่
ไม่เป็นแล้ว
แฟนนายเหรอดับ
ทำไมอ่ะ เป็นแฟนผมคนเนี้ย
เบื่อแล้ว
แฟนนาย
แฟน
Yeah.
เหรอชื่ออะไรชื่ออะไรแฟนนาย
กันวันเดีย ได้
ชื่ออะไรไม่รู้ พี่ชื่ออะไรขอถามหน่อย
ชื่อเบิ้มไง
ชื่อเบิ้มคนเนี้ยชื่อเบิ้ม
แฟนนายเหรอ
เป็นแฟนผมเอง
ไม่ใช่ครับ
เอาพี่ เป็นหน่อย
ดับน้องเอากลับไปที่เดิมแล้ว
พี่เป็นหน่อย
เออแม่หนูอยากแอคแม่มานานละ
พี่ตกตรงนี้ได้ไหม
หึ
ตกเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหม
หนูขอแอคได้ไหม
ดับไม่ตกปลาดับ
หนูตัวติดแม่แล้วนะ
ผมตกผมซื้อเหยื่อมาอยู่เดี๋ยวผมตก
ได้แต่หนูแอค
พี่
สวัสดีค่ะพี่พูดมาก
สวัสดีครับพี่
ฮะ
สวัสดีค่ะพี่พูดมาก
พี่คุยกับใคร
พี่พูดมากคุยกับพี่แหละ
พี่เขาหาว่าผมพูดมากคนเนี้ย
ใครพอกันกับสองคนเนี่ย
เนี่ย
ป๊าป๊า
พี่เขาหาว่าผมพูดมากเนี่ย
ใครเดี๋ยวตีเลย
คนนี้
เออใครวะ
ผมไม่ได้พูดมากผมยังไม่ได้
จริงครับ
ใช่
พูดอะไรเลย
ถูก
จริง
มาว่าพี่ผมทำไมเนี่ย
เออ
พี่พูดมาก
ผมไม่ได้พูดมากพี่ชื่ออะไรขอชื่อหน่อย
หนูชื่อเบิ้ม
เราเป็นแฟนกันเหรอสองคนเนี่ย อาดับ
เอ้าพี่เป็นแฟนผมนี่
น้องหูยาวนี่เป็นแฟนกับเองเหรอ
พี่อยากเป็นแฟนผมเนี่ย อู้หู
อืม
เป็นแฟนผมไหม
แล้วบีพี่อะ ดูแลดีเลยป่ะ
คือใคร บีพี่คือใคร บอกก่อนบอกได้ไหม
ไม่ได
ถ้าพี่บ้อกอ่ะ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเองก็ลืมเลยห้านาทีเองก็ลืมแล้ว
ผมจะเป็น ถ้าพี่บอกอ่ะผมจะไม่เป็นแฟนพี่อีกตลอดไปอ่ะ
ตลอดไปเลยเหรอ
ใช่ บอกหน่อย
ตลอดไปกี่วัน
บอกหน่อย
แต่ตลอดไปมันไม่มีจริงนะพี่
อ่า
ผมอ่ะตลอดไปจริง
ดาบตกปลาเดี๋ยวนี้
พี่
ตั้งใจตกปลาเดี๋ยวนี้ อย่างอแง
ขอ ขอตังค์หน่อยดิ
อย่างอแง
พี่มีข้าวให้ผมไหมวันเนี้ย
ตาพี่อยู่ข้าวน้อง
ไปละ แฟนผมไปไหนแล้วอ่ะ
ครับลูก
พี่ พี่ พี่
ว่าว่า
อ๋อพี่
ว่าไง
ว่า
มัมม้า
ว่าไง
ทำอะไร
ตกปลา
มีตังค์ให้หน่อยไหมอ่ะ
ตังอีก
ขอตังค์หน่อย
ขอตังอะไรวันนี้ก็ให้ไปแล้ว แล้วเวลาจีบสาวอ่ะถามเขาก่อนว่าเขามีคนคุยหรือยัง เผื่อเขามีแล้วอ่ะ ถ้าแฟนเขาเห็นนะเขามาต่อยเองปากแตกเองจะทำยังไง
ไม่ฟัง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  พี่
ครับ
พี่ปาบู
ว่าไง
ชื่ออะไร
ชื่อปลาร้า
แล้วคนนี้อ่ะ คนนี้อ่ะ
แซนค่ะว่าไง
อะไรนะ
ล็อกแซน
โอ้ย หูฟัง หูฟังผมมีห้าสิบปุ่มอ่ะ ผมจับนิดเดียวอะไรก็ตึ๊ดตึ๊ดหมดแล้วเนี่ย พี่ โอ้ย พี่ พี่
ว่าไง
ชื่ออะไร
ชื่อล็อกแซน
พี่ไปตกปลากับผมไหมตรงนู้น เป็นแฟนกันแล้วก็ตกด้วยกันเอาไหม
ไม่ได้ครับพี่มากับเพื่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ
เอาไหม ไปตกด้วยกันหน่อยนะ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  เดี๋ยวผมไปตก
เดี๋ยวเพื่อนพี่ไปดิ
ไปหมดเลยสิบคน
เอาสิบคนเลยเหรอ
ไปไป
ปะ พี่ปะ
หนูมีอยู่หกหมื่น
พี่คนนี้ชื่ออาร์เธอร์ คนนี้ชื่อโรเบโตเนี่ย โรเบโต got my hand
พี่ว่าพี่
พี่ไปไหม
ไหนอะ
พี่แล้วอีกคนหนึ่งอ่ะ ไม่ไปเหรอ
นั่นไง
ดี
ว่าไหนใคร
เฮ้ยดับ
เอ้ยเอา
เฮ้ย
เอาเอาเอ็มอุ้มใคร
ดับ
เอ้ากดผิด
อะไรอ่ะ
ไปละ ขอโทษทีนะ
ครับพี่
แค่มาแค่สามแกก็ทิ้งคนอื่นนะ
พี่ คนนี้ชื่อโรเบโต คนนี้ชื่ออาเธอร์ คนนี้จีจี้ขี้บ่น
แกงเท่าไหร่
โคตรหล่อโคตรหล่อ
สองพันห้า
อืมดูแบบว่าช้ามันเป็นที่คนเหรอ หรือว่าเป็นเพราะว่าผมไม่ได้ปรับเฮิร์ตอะ มินก็ซื้อจอให้ผมอยู่นะเนี่ยแต่ว่าจอมันไม่เห็นมีเฮิร์ตให้ปรับเนี่ย
ตกปลากับแม่ เออป้าไปซื้อเบ็ด
มันปรับไงเนี่ยปรับไงเนี่ย ผมเปิด วงกระซิบละ ผมชิวๆวงกระซิบมันใกล้นิดเดียวเองไม่เป็นไรหรอกเนาะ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 